สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ นิตยสาร Forbes Advisor ได้มีการจัดให้อยุธยาติด1ใน 50 เมืองทั่วโลกที่ควรมาเยือนหลังโควิด รายละเอียดจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมานายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่า Forbes Advisor ซึ่งเป็นเว็บไซต์ในเครือนิตยสาร Forbes ได้มีการจัดอันดับให้อยุธยาเป็น1ใน 50 เมืองทั่วโลกที่ควรเดินทางมาเยือนภายหลังการระบาดของไวรัสโควิด -19 ทั้งนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทราบผลการจัดอันดับดังกล่าวและขอบคุณที่ทั่วโลกให้ความสำคัญกับสถานที่ที่สวยงามเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ของประเทศไทยซึ่งเชื่อมั่นว่าด้วยเอกลักษณ์ของสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยที่หลากหลายและได้รับความนิยมตลอดมา ประกอบกับศักยภาพการบริหารจัดการตามความเหมาะสมของสถานการณ์และการควบคุมโรคทางสาธารณสุขจะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเดินทางในประเทศไทยอย่างคึกคักในเร็ววัน โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับการจัดอันดับให้เป็น1ใน 50 เมืองทั่วโลกที่ควรเดินทางเยือนในช่วงหลังการระบาดของโรคโควิด -19 และยังเป็น1ใน 8 แห่งของทวีปเอเชียที่ได้รับการจัดอันดับเท่านั้น ทั้งนี้ Forbes Advisor ได้ยกย่องอยุธยาว่าเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกในช่วงทศวรรษที่ 1700 ซึ่งเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพโดยสามารถไปเช้าเย็นกลับได้แต่หากมีโอกาสค้างคืนก็จะได้เห็นภาพวัดต่างๆในช่วงเช้าและช่วงเย็นที่เงียบสงบ ในส่วนของเมืองอื่นๆในเอเชียที่ได้รับการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับได้แก่ฮาร์บินสาธารณรัฐประชาชนจีน ประเทศภูฏาน เมืองอัสสามประเทศอินเดีย ลอมบอกประเทศอินโดนีเซียไทเปไต้หวันประเทศอุซเบกิสถานและโดฮาประเทศกาตาร์ นายธนกรยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่านายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นในการทำงานและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ร่วมกันจัดการดูแลการเดินทางเข้าประเทศของนักท่องเที่ยว ซึ่งจะต้องเป็นไปตามข้อกำหนดมาตรฐานเพื่อควบคุมดูแลสถานการณ์ อีกทั้งยังต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนไทยและนักท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามนะครับนายกรัฐมนตรีได้ควบคุมสั่งการสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพื่อคุ้มครองปกป้องให้ทุกชีวิตในประเทศดำเนินต่อไป ให้กิจกรรมและธุรกิจการท่องเที่ยวดำเนินได้อย่างปกติมีรายได้เกิดการจ้างงานแต่ขณะเดียวกันก็ให้ความปลอดภัยแก่ชีวิตประชาชนด้วย ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ